ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4631 การเตรียมพร้อมสำหรับสงคราม ตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อแต่ฉันเห็นกับตาตัวเองจึงไม่ปลอม ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูกับฉันได้เลย แล้วค่อยคิดว่าจะร่วมมือกับฉันไหม เฉินปิงพูดกับเฉียนหยู เฉียนเยโว่พยักหน้าอย่างรวดเร็วและพูดว่า เอาละฉันจะไปดูกับคุณหากมีเส้นเลือดของหินวิญญาณนางฟ้าจริงๆ ฉันจะร่วมมือกับคุณอย่างแน่นอน หากมีเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้าอยู่ที่นี่ เราคงจะโชคดีมาก เฉียนเยโว่ติดตามเฉินปิงออกจากเมืองและมุ่งหน้าตรงไปยังเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้า เมื่อเขากระโดดลงจากหน้าผาและเข้าไปในถ้ำ เฉียนเยโว่ก็ตกใจมาก เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้าซ่อนอยู่ในสถานที่เช่นนี้ ลุงเฉียน เหยาเหมยรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็น เฉียนเยโว่เธอไม่คาดคิดว่าเฉินปิงจะนำเฉียนเยโว่มา พี่ชายของเหยาเหมยก็รู้จักเฉียนเยโว่เช่นกันท้ายที่สุดเขาเคยขายหินนางฟ้าให้กับเฉียนเยโว่มาก่อน เราเป็นเพื่อนกันมานานแต่ยิ่งมีคนรู้เกี่ยวกับเหมือง หินวิญญาณนางฟ้าน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น จู่ๆเฉินปิงก็พาเฉียนหยูซึ่งทำให้พี่เหยาเหมยงงมาก ด้วยพวกเราเพียงไม่กี่คนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะขุดเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้านี้ ดังนั้นฉันจึงขอให้ลุงเฉียนให้ความร่วมมือ เฉินปิงอธิบาย พี่ชายของฉันอยู่ที่ไหน เซี่ยงหญิงไม่สนใจเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้า เธอสนใจแค่น้องชายของเธอเท่านั้น ไม่ต้องห่วงฉันจะพาน้องชายของคุณมาที่นี่หลังจากจัดการของที่นี่เสร็จแล้ว เฉินปิงปลอบใจเซี่ยงหญิงและกล่าวว่า เมื่อเห็นสิ่งนี้เซี่ยงหญิงก็พยักหน้า เธอยังคงเชื่อใจเฉินปิง ท้ายที่สุดแล้วเฉินปิงดูเหมือนจะค่อนข้างดีเขาไม่เหมือนน้องสาวและพี่ชายของเขาเมื่อมองดูเขาและเขาดูหยาบคายซึ่งทำให้เซี่ยงหญิงรังเกียจมาก ฉันร่วมมือได้แค่ฝากเรื่องการขุดหินนางฟ้าให้เป็นหน้าที่ของฉัน หลังจากเห็นเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้าด้วยความดีใจ เฉียนเยโวจึงพูดกับเฉินปิง อย่างตื่นเต้น เอาละฉันจะทิ้งเหมืองนี้ไว้ให้คุณฉันมีอย่างอื่นต้องทำ ปล่อยให้หินนางฟ้าทั้งหมดขุดไว้ให้ฉัน ฉันจะซื้อมันในราคาที่สูงกว่าราคาตลาด ดังนั้นคุณจะไม่ขาดทุน เฉินปิงพูดกับเฉียนหยู ไม่มีปัญหาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันไม่ต้องกังวล เฉียนเยโว่พยักหน้าและกล่าวว่า พี่เขยคุณไม่กลัวเหรอ ถ้าคุณแค่มอบเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้านี้ให้คนอื่นแล้วปล่อยมันไป พี่เหยาเหมยถามเฉินปิงด้วยเสียงต่ำ อย่าสงสัยคนที่คุณจ้าง และอย่าสงสัยคนที่คุณสงสัยนั่นเป็นเหตุผลที่คุณมาที่นี่เพื่อจับตาดูฉันไม่ใช่หรือ ฉันจะปล่อยทรงกัวทรงกัวจะอยู่ที่นั่นในตอนนั้นและจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขา เฉินปิงยิ้มเล็กน้อยแล้วจากไปทันที ดูเหมือนนะว่าเฉินปิงจะไว้วางใจเฉียนเยโว่มากเกินไป เฉินปิงไม่รู้ว่าเฉียนเยโว่ติดต่อชิวตู่ทันทีหลังจากที่เขาจากไป หลังจากพบเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้าแล้ว เฉียนหยูก็รู้ว่าไม่มีทางที่เขาจะสามารถกลืนเส้นเลือดนี้ได้ หากคุณต้องการเพิ่มผลกำไรให้สูงสุด แจ้งชิวตู่ การติดตามตระกูลชิวเท่านั้นที่เขาจะได้รับผลประโยชน์สูงสุด สำหรับความไว้วางใจของเฉินปิงนั้นเฉียนเยโวไม่สนใจเลยในสังคมนี้ความไว้วางใจนั้นไม่มีอะไรเลยสามารถใช้เป็นอาหารได้หรือไม่ เมืองอสูรคฤหาสน์ซิง เฉินปิงพบซิงเต้าหลงและต้องการได้รับคำสั่งนิรโทษกรรมจากซิงเต้าหลงแล้วปล่อยเซียงกัวไป เมื่อเฉินปิงมาที่คฤหาสน์ซิงเขาพบว่ามีบรรยากาศการฆาตกรรมเกิดขึ้นทั่วทั้งคฤหาสน์ซิงและทุกคนก็ดูเคร่งขรึม ไปเฉิงเกิดอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เฉินปิงรู้สึกถึงบรรยากาศอันหนาวเย็นในคฤหาสน์ซิง เขาจึงถามไปเฉิง คุณเฉินคฤหาสน์ชิวกำลังจัดกำลังทหารและนายพลและอาจดำเนินการกับเราดังนั้นนายพลซิงจึงเตรียมพร้อมสำหรับการทำสงครามอย่างแข็งขันเช่นกัน ไปเฉิงติดตามเฉินปิงแล้วพูดว่า แล้วเหตุใดจู่ๆคฤหาสน์ชิวจึงลงมือ มีนายพลสัตว์ร้ายที่มีชื่อเสียงอยู่ที่นี่ ทัศนคติของเขาเป็นอย่างไร เฉินปิงสับสนมากทำไมจู่ๆคฤหาสน์ชิวถึงดำเนินการกับคฤหาสน์ซิง บทที่ 4632 กู้ภัย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนายพลซิงแค่ขอให้เราเตรียมตัวให้พร้อมฉันไม่รู้อะไรเลย ไปเฉิงส่ายหัวแล้วพูดว่า เฉินปิงรู้ว่าไปเฉิงเป็นเพียงแขกธรรมดา และเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้เรื่องราววงในมากมาย ยิ่งไปกว่านั้นไปเฉิงก็ไม่ได้โดดเด่นที่สุดในบรรดาแขกจำนวนมาก นายพลซิงอยู่ที่ไหนฉันมีอะไรเกี่ยวข้องกับเขา เฉินปิงถาม เขาอยู่ในห้องโถงกำลังคุยกับผู้บัญชาการบางคนในคฤหาสน์หรือคุณจะไปหาเขาทีหลังก็ได้ ไปเฉิงติดตามเฉินปิงแล้วพูดว่า เฉินปิงพยักหน้าและวางแผนที่จะรออยู่ข้างนอก เฉินปิงไม่ต้องการเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ภายในเช่นนี้ แม้ว่าตอนนี้เขาจะถือเป็นแขกของคฤหาสน์ซิงแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจากไปไม่ช้าก็เร็ว เคอชิงเฉินนายพลซิงขอเชิญคุณ ในเวลานี้ประตูห้องโถงเปิดออกและผู้บังคับบัญชาพูดกับเฉินปิง กรุณาฉัน เฉินปิงตกตะลึงเขาไม่คาดคิดว่านายพลซิงจะรู้อยู่แล้วว่าเขากลับมาแล้ว เขาจึงเดินตามผู้บังคับบัญชาเข้าไปในห้องโถง ในเวลานี้มีผู้บัญชาการในชุดเกราะเพียง6คนในห้องโถง และไม่มีแขก จะเห็นได้ว่าเคอชิงยังคงถูกแยกออกจากเรื่องที่เป็นความลับดังกล่าว ท้ายที่สุด เคอชิงกล่าวว่าเขาเป็นเพียงผู้ช่วยและแขกเท่านั้น ไม่ใช่สมาชิกที่แท้จริงของคฤหาสน์ซิง เฉินปิงนั่งลง เมื่อเห็นเฉินปิงเดินเข้ามาซิงดาวหลงก็พูดช้าๆ เฉินปิงพบที่นั่งแล้วนั่งลงแล้วถามว่านายพลซิงฉันสงสัยว่าทำไมจู่ๆคฤหาสน์ชิวถึงอยากดำเนินการ ซิงดาวหลงไม่ตอบเฉินปิงแต่ถามเฉินปิงว่า คุณอยู่นอกเมืองหรือเปล่า ไม่เลว เฉินปิงพยักหน้า คุณฆ่าชิวอยู่ลูกชายของชิวหวานชิงหรือไม่ ซิงดาวหลงถามต่อ เฉินปิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นพยักหน้าและพูดว่า ถูกต้องแต่เขาตามฉันมาและต้องการจะฆ่าฉันก่อน เป็นเพราะคฤหาสน์ชิวลงมือเพราะฉันฆ่าลูกชายของเขาหรือเปล่า เฉินปิงรู้สึกว่านี่เป็นไปไม่ได้สักหน่อย แม้ว่าเขาจะเป็นแขกของคฤหาสน์ซิง แต่เขาก็แค่แขก ถ้าเขาฆ่าชิวอยู่คฤหาสน์ชิวก็สามารถเชิญเขามาแก้แค้นได้อย่างแน่นอน มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งใหญ่และติดตามคฤหาสน์ซิงเพราะเรื่องนี้ ท้ายที่สุดเคอชิงเป็นเพียงแขกไม่ใช่สมาชิกของคฤหาสน์ซิง คุณเป็นเพียงสิ่งจูงใจให้ข้าชิวอยู่ชิวหวันชิงได้ดำเนินการกับเราแล้ว ในช่วงเวลานี้คุณไม่ควรเดินไปรอบๆเมืองอสูรตามต้องการเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้คนจากคฤหาสน์ชิวทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ ฉันจะสั่งให้คนเตรียมทรัพยากรเพิ่มเติมสำหรับคุณ และคุณสามารถฝึกซ้อมที่บ้านของฉันได้ ซิงเต้าหลงไม่มีแผนที่จะปล่อยเฉินปิงออกจากบ้าน เมื่อเฉินปิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็รีบพูดว่า นายพลซิงฉันอยากจะขอโทษและช่วยเหลือใครบางคนออกจากคุก ไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้ในคุกมีความวุ่นวายมากมาย กัปตันโจก็ถูกฆ่าตายเช่นกันและนายพลหอยานก็โกรธมาก ท้ายที่สุดแล้วเรือนจำคือขอบเขตอิทธิพลของเขา และกัปตันโจก็เป็นของเขาเช่นกัน และเขากำลังสืบสวนอยู่ในขณะนี้ ฉันจะขอให้ไปเฉิงพาคุณไปที่นั่น คุณสามารถช่วยเหลือใครก็ได้ที่คุณต้องการ คาดว่าอีกไม่นานจะมีการจัดระเบียบเรือนจำใหม่ ซิงดาวหลงกล่าว กัปตันโจถูกลูกชายคนโตของตระกูลชิวสังหาร ตอนนั้นฉันอยู่ในที่เกิดเหตุ เฉินปิงอธิบายสถานการณ์โดยละเอียด เมื่อซิงเต้าหลงได้ยินสิ่งนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วแล้วพูดว่า อย่าพูดถึงเรื่องนี้กับโลกภายนอก คุณไปที่คุกเพื่อช่วยชีวิตผู้คน ซิงเต้าหลงส่งคำสั่งอภัยโทษให้เฉินปิงอย่างไม่ได้ตั้งใจ แม้ว่าเฉินปิงจะสับสนว่าทำไมซิงเต้าหลงไม่ยอมให้เขาบอกโลกภายนอกจะดีกว่าไหมถ้ารวมตัวกับคฤหาสน์หอยานเพื่อจัดการกับคฤหาสน์ชิวแต่เฉินปิงไม่ได้ถามคำถามอีกต่อไปและออกไปตามคำสั่งนิรโทษกรรม เฉินปิงติดตามไปเฉิงไปที่คุกและใช้คำสั่งนิรโทษกรรมเพื่อปล่อยทรงกัว เมื่อทรงกัวเดินออกจากคุกชายร่างสูงและสง่างามก็ร้องไห้ คุณเฉินขอบคุณมากฉันสงสัยว่าคุณเฉินเห็นน้องสาวของฉันแล้วหรือยัง เธอโอเคไหม ทรงกัวถามเฉินปิง บทที่ 4633 การช่วยชีวิตคุณเป็นสิ่งสำคัญ น้องสาวของคุณเก่งมากแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำไมคุณไม่บอกความจริงล่ะ เฉินปิงมองไปที่ทรงกัวแล้วพูดว่า ทรงกัวตะลึง คุณเฉินฉันสงสัยว่าฉันไม่บอกความจริงตรงไหน เห็นได้ชัดว่าพี่สาวของคุณสวยมาก แล้วคุณพูดได้ยังไงว่าน้องสาวของคุณธรรมดา ซ่งหญิงถือได้ว่าเป็นคนสวยแต่ผู้ชายคนนี้ ซึ่งอกัวพูดจริงๆว่าเธอเป็นเหมือนน้องสาว จริงเหรอ ฉันคิดว่าน้องสาวของฉันธรรมดาจริงๆไม่มีอะไรสวยงามเลย ทรงกัวพูดด้วยท่าทางไร้เดียงสา เมื่อเห็นทรงกัวเช่นนั้นเฉินปิงก็พูดไม่ออกดูเหมือนว่าเขาจะไม่พบด้านที่สวยงามของคนที่เขารักจริงๆ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันและพวกเขาเห็นแต่ข้อบกพร่องของพวกเขา และแม้ว่าสิ่งต่างๆจะผิดพลาดพวกเขาก็มักจะทะเลาะกัน คุณไปที่เหมืองหินนางฟ้าน้องสาวของคุณอยู่ที่นั่นฉันได้พบคนที่จะขุดหลอดเลือดดำแล้ว แต่อย่ากังวลคุณจะมีส่วนในเรื่องนี้ด้วย เฉินปิงขอให้ทรงกัวออกจากเมืองและไปที่เหมืองหินนางฟ้า ท้ายที่สุดซีอองกัวเป็นผู้ค้นพบเหมืองหินนางฟ้า เฉินปิงไม่สามารถไล่เขาออกไปได้ ยิ่งไปกว่านั้นเซียงกัวยังอยู่ในอาณาจักรมหายานเมื่อเทียบกับพี่น้องเหยาเหมยและเซียงหญิงเขาค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าและยังสามารถดูแลเฉียนเยโวได้อีกด้วย หลังจากที่ทรงกัวจากไปเฉินปิงก็กลับมาที่คฤหาสน์ซิงเขายังวางแผนที่จะใช้ประโยชน์จากเวลาว่าง 2-3 วันเหล่านี้เพื่อใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เพื่อคว้าเวลาในการฝึกฝน เขาจะต้องพยายามบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรมหายานโดยเร็วที่สุดเท่านั้น เมื่อเขาไปถึงอาณาจักรมหายานเท่านั้นที่เขาจะไม่กลัวคนเหล่านี้ในเมืองสัตว์ร้าย แต่เฉินปิงไม่รู้ว่าชิวตู่และคนของเขามาถึงเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้าแล้ว เมื่อมองดูหินวิญญาณนางฟ้าที่ส่องประกายอยู่ตรงหน้าเขา ชิวตู่ก็ไม่มีความสุขไปกว่านี้อีกแล้ว พี่น้องเหยาเหมยและเซียงหญิงทั้งหมดถูกควบคุมพวกเขาเป็นเพียงพระในอาณาจักรความทุกข์ยาก ดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับพระสงฆ์มหายาน พวกเขาไม่มีความสามารถในการต่อสู้กลับเลยด้วยซ้ำ คุณชิวตอนนี้เรามีเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้าแล้ว เราก็สามารถสร้างโชคลาภได้ เฉียนเยโว่มองไปที่ชิวตู่อย่างตื่นเต้นแล้วพูด คุณทำได้ดีมากคฤหาสน์ชิวของเราจะไม่ปฏิบัติต่อคุณอย่างเลวร้าย ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้สำเร็จขนาดนี้หลังจากที่คุณเข้าร่วมคฤหาสน์ชิวของเราฉันสงสัยว่าคุณพบเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้านี้ได้อย่างไร ชิวตู่ถามเฉียนเยโว อาจารย์ชิวพระชื่อเฉินปิงต้องการร่วมมือกับฉันในการขุดเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้านี้ ดังนั้นเขาจึงพาฉันมาที่นี่ แต่เขาไม่รู้ว่าฉันได้เข้าร่วมคฤหาสน์ชิว เฉียนหยูกล่าว เฉินปิง ชิวถูขมวดคิ้วเมื่อได้ยินชื่อ คุณชิวถ้าอย่างนั้นเฉินปิงก็เป็นฆาตกรพี่ชายของคุณ เขาหยิบยาอายุวัฒนะของน้องชายคุณด้วยดาบ พี่เหยาเหมยยืนข้างๆแล้วพูดเสียงดังอย่างเร่งรีบ พี่เหยาเหมยรู้ดีว่าถ้าพวกเขาไม่เลือกข้างชิวตู่ในเวลานี้ พวกเขาอาจจะไม่รอด ดังนั้นเขาจึงทรยศเฉินปิงโดยตรง พี่ชายคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร เมื่อเหยาเหมยเห็นว่าพี่ชายของเธอทรยศเฉินปิงเธอก็โกรธมาก คุณยังไม่ใช่มนุษย์เป็นเพราะเฉินปิงที่ทำให้คุณสามารถออกจากคุกได้ ไม่สำคัญว่าคุณสมควรได้รับเครดิตหรือไม่ สิ่งสำคัญกว่าคือการช่วยชีวิตคุณ พี่เหยาเหมยแค่อยากเอาชีวิตรอด ชิวตู่เหลือบมองน้องชายพร้อมกับเยาะเย้ยริมฝีปาก ปล่อยเขาไป พี่ชายเหยาเหมยถูกปล่อยและวิ่งไปหาชิวตู่ทันทีด้วยสีหน้าประจบประแจง อาจารย์ชิวฉันก็เต็มใจที่จะรับใช้คฤหาสน์ชิวฉันหวังว่าอาจารย์ชิวจะให้โอกาสฉันได้ คุณคุ้นเคยกับเฉินปิงหรือเปล่า ชิวตู่มองไปที่น้องชายของเหยาเหมยแล้วถาม เราคุ้นเคยกันดีดังนั้นเฉินปิงจึงนอนกับน้องสาวของฉัน ดังนั้นเราจึงค่อนข้างสนิทกัน แต่น้องสาวของฉันก็ถูกบังคับให้ทำเช่นกัน เฉินปิงมีพลังมากดังนั้นพี่น้องของเราจึงทนได้เพียงติดตามเขาเท่านั้น ตอนนี้พี่เหยาเหมยเปิดปากแล้วโกหกโดยไม่หน้าแดง เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนที่บังคับให้เหยาเหมยนอนกับเฉินปิงแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นเฉินปิงที่บังคับเธอ เขาพูดแบบนี้เพียงเพื่อให้ได้รับความเห็นใจจากชิวตู่คนนั้น บทที่ 4634 ภัยพิบัติสายฟ้ากำลังจะมา ถ้าคุณถูกขอให้ล่อให้เฉินปิงมาที่นี่ คุณจะแน่ใจได้อย่างไร ชิวตู่ถาม ชิวตู่วางแผนที่จะขอให้พี่ชายของเหยาเหมยตามมาหาเฉินปิงจากนั้นจึงพาเฉินปิงไปที่เส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้า และในที่สุดก็จับเฉินปิงได้ในคราวเดียว การแก้แค้นที่ฆ่าน้องชายของคุณต้องล้างแค้น แม้ว่าครั้งที่แล้วชิวตู่จะพ่ายแพ้แต่คราวนี้เขามั่นใจมากเพราะชิวตู่ได้นำอาจารย์หลวนมาด้วยในครั้งนี้ ปรมาจารย์หลวนผู้นี้เป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบ พวกเขาทั้งสองทำงานร่วมกันจะมากเกินพอที่จะจัดการกับเฉินปิงอย่างแน่นอน อาจารย์ชิวไม่จำเป็นต้องล่อเฉินปิงอีกต่อไป ตอนนี้เส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้าอยู่ในมือของเราแล้ว เรายังกลัวว่าเฉินปิงจะไม่มาหรือเปล่า สิ่งสำคัญที่สุดของเราคือการขุดหินวิญญาณอมตะก่อน จากนั้นจึงเตรียมพร้อมทันทีที่เฉินปิงมาเราก็สามารถจับเขาได้ ในเวลานี้เฉียนเยโวพูดแล้ว เมื่อชิวตู่ได้ยินสิ่งนี้เขาก็พยักหน้าและพูดว่า คุณพูดถูกผู้ชายคนนี้จะกลับมาที่นี่เพื่อดูอย่างแน่นอน เราแค่ต้องเตรียมพร้อม อาจารย์หลวนโปรดช่วยข้าจัดขบวนรอบๆเหมืองนี้ตราบใดที่เฉินปิงกลับมาเราต้องจับเขาไว้ ไม่ต้องกังวลนายน้อยไม่มีใครสามารถหลบหนีจากกวงเวทที่ฉันสร้างขึ้นได้ อาจารย์หลวนกล่าวอย่างมั่นใจ คุณชิวเฉินปิงก็เป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบและรู้ศิลปะแห่งรูปแบบเช่นกัน เฉียนเยโวเตือนชิวตู่ ซึ่งแม้ว่าเขาจะรู้ศิลปะแห่งการก่อตัว แต่เขาก็ยังดีกว่าฉันได้ไหม เมื่ออาจารย์หลวนได้ยินดังนั้นเขาก็ตะคอกอย่างไม่พอใจ เมื่อเฉียนอยู่เห็นสิ่งนี้เขาก็กลัวเกินกว่าจะพูดท้ายที่สุดเขาไม่รู้ว่าอาจารย์หลวนมีสถานะอะไรในคฤหาสน์ชิว ตัวเขาเองเพิ่งเข้าร่วมคฤหาสน์ชิวดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะไม่รุกรานใคร อาจารย์หลวนเป็นปรมาจารย์ด้านรูปแบบระดับสูง อันที่จริงคนอื่นสามารถเปรียบเทียบกับเขาได้ คุณเพียงแค่ต้องพาผู้คนไปขุดหินนางฟ้าทันที อย่ากังวลเรื่องอื่น ชิวตู่พูดกับเฉียนเยโว เข้าใจแล้ว เฉียนเยโวพยักหน้า อาจารย์หลวนเริ่มจัดรูปแบบในขณะที่เฉียนเยโวพาพี่เหยาเหมยและพระภิกษุจากคฤหาสน์ชิวไปขุดหินวิญญาณนางฟ้า ส่วนพี่น้องสองคนเหยาเหมยและเซียงกัวพวกเขาทั้งหมดถูกควบคุมตัวชั่วคราว เฉินปิงเริ่มฝึกซ้อมหลังประตูปิดในคฤหาสน์ซิง เขามีทรัพยากรมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถวาย100 ปีจากพันธมิตรอสูรและหินวิญญาณนางฟ้าในถุงเก็บของโลตา สิ่งนี้ทำให้เฉินปิงฝึกฝนได้อย่างง่ายดาย และวิชาควบแน่นหัวใจก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ความแข็งแกร่งของเฉินปิงพัฒนาต่อไป ตราบใดที่เฉินปิงมีทรัพยากรเพียงพอ เขาสามารถปรับปรุงการฝึกฝนของเขาได้อย่างรวดเร็ว เช้าตรู่วันหนึ่งไม่กี่วันต่อมาคฤหาสน์ซิงเงียบสงบและดวงอาทิตย์ก็ลอดผ่านเมฆและทำให้ลานบ้านดูจางลง เฉินปิงนั่งขัดสมาธิอยู่ในห้องที่เงียบสงบ รายล้อมไปด้วยความผันผวนของพลังวิญญาณอันจางจางลอมาหายใจของเขายาวและลึกราวกับว่าเขาสะท้อนกับพลังวิญญาณระหว่างสวรรค์และโลก ในขณะที่พลังทางจิตวิญญาณพุ่งสูงขึ้นในร่างกายของเขา พลังอันทรงพลังก็รวมตัวกันในร่างกายของเขา ส่งผลกระทบต่ออุปสรรคการฝึกฝนที่มีอยู่ของเขา ใบหน้าของเฉินปิงบางครั้งแสดงความเจ็บปวด และบางครั้งก็เผยให้เห็นถึงความอุตสาหะและความไม่ยอมแพ้ เห็นได้ชัดว่าเขากำลังประสบช่วงเวลาสำคัญในการบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรมหายาน ทันใดนั้นห้องอันเงียบสงบก็เต็มไปด้วยแสงสว่าง และพายุแห่งพลังงานทางจิตวิญญาณที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็ปะทุออกมาจากกลางของเฉินปิง ส่องสว่างไปทั่วทั้งห้อง ชั่วครู่หนึ่งท้องฟ้าของเมืองอสูรทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำ และสายฟ้าก็เริ่มแอวบวับ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้พระภิกษุจำนวนมากในเมืองอสูรสับสน โดยคิดว่านี่คือจุดจบของโลก ให้ตายเถิดเกิดอะไรขึ้น ด้วยความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เป็นไปได้ไหมที่จะมีใครบางคนบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรอมตะ ฉันไม่ได้เห็นความทุกข์ยากจากฟ้าร้องที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มานานแล้ว ครั้งแรกที่ฉันเห็นความทุกข์ทรมานจากฟ้าร้องแบบนี้คือเมื่อเจ้าเมืองบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรอมตะ เป็นไปได้ไหมที่ผู้มีอำนาจอีกคนจากอาณาจักรอมตะปรากฏตัวขึ้นในเมืองอสูร พระภิกษุทั้งหมดเงยหน้าขึ้นมองดูภัยพิบัติฟ้าร้องบนท้องฟ้าหนาทึบราวกับถังที่แอวบวับท่ามกลางเมฆดำ บทที่ 4635 การเริ่มต้นใหม่ เกิดอะไรขึ้น ซิงดาวหลงก็เดินออกจากห้องไปด้วย นายพลซิงน่าจะเป็นคุณเฉินที่กำลังจะบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรมหายาน ป่ายเฉิงเหลือบมองห้องที่เฉินปิงฝึกซ้อมแล้วพูด มันเป็นเพียงความก้าวหน้าสู่อาณาจักรมหายาน จะมีการเคลื่อนไหวเช่นนี้ได้อย่างไร ซิงดาวรงงงมาก ท้ายที่สุดมีพระภิกษุในอาณาจักรมหายานมากมายในเมืองสัตว์เดรัจฉาน และพระภิกษุมักจะบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรมหายาน แต่ก็ไม่มีใครทำเรื่องยุ่งยากเช่นนี้เมื่อบุกเข้าสู่อาณาจักรมหายาน แม่ทัพซิงอย่าลืมว่ามิสเตอร์เฉินมาจากตระกูลมังกร ซึ่งเป็นพระภิกษุตระกูลมังกรที่แท้จริง ไปเฉิงเตือนซิงดาวรง ซิงดาวหลงหยุดพูดแต่จ้องมองไปที่เมฆฝนฟ้าคะนองบนท้องฟ้า ท้องฟ้าดูเหมือนจะเปียกโชกไปด้วยหมึก และเมฆดำก็รวมตัวกันจากทุกทิศทุกทางไปยังยอดเขาที่เขาอยู่ เมฆดำแต่ละก้อนดูเหมือนจะมีน้ำหนักมหาศาล ทำให้อากาศหนักและกดขี่ ในเมฆมืดฟ้าแลบและฟ้าร้องคำรามและสายฟ้าสีเงินกระจัดกระจายเหมือนมังกร บ่งบอกว่าภัยพิบัติฟ้าร้องอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกำลังจะเกิดขึ้น เฉินปิงรู้ว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดมาถึงแล้ว เขาหายใจเข้าลึกๆและหลับตาลงพลังทางจิตวิญญาณในร่างกายของเขาเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวมาบรรจบกันในตันเถียน ของเขาก่อให้เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ เขารู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานทางจิตวิญญาณระหว่างสวรรค์และโลก สะท้อนกับสวรรค์และโลกราวกับว่าในเวลานี้เขาได้รวมเข้ากับโลกทั้งใบ เมื่อสายฟ้าฟาดแรกทะลุท้องฟ้าภัยพิบัติฟ้าร้องก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ มันเป็นพายุฝนฟ้าคะนองสีเงินหนาทึบพร้อมเสียงผิวปากที่ดังก้องไปในอากาศ และกระแทกหัวของเฉินปิงโดยตรง เฉินปิงกัดฟันและใช้ร่างกายของเขาเพื่อต้านทานภัยพิบัติสายฟ้า อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของหายนะฟ้าร้อง หลังจากนั้นไม่นานภัยพิบัติฟ้าร้องก็เข้ามาโจมตีเขาอีกราวกับพายุที่รุนแรง โดยแต่ละพายุมีพลังทำลายล้างสวรรค์และโลก ร่างของเฉินปิงปรากฏขึ้นท่ามกลางภัยพิบัติสายฟ้า ทุกครั้งที่เกิดฟ้าผ่าเขาจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ราวกับว่ามีมีดคมๆนับพันเล่มทิ่มแทงร่างกายของเขา แต่เฉินปิงไม่ได้ถอยกลับเขากัดฟันและยืนหยัดโดยใช้กำลังใจของเขาเพื่อพยุงร่างกายของเขาและต่อสู้จนตายด้วยฟ้าร้อง ในระหว่างกระบวนการนี้ร่างกายของเฉินปิงประสบกับการทดสอบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน พลังแห่งความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าทำให้เกิดรอยดำไม่เกรียมบนผิวหนังของเขา และบางแห่งก็เต็มไปด้วยเลือด อย่างไรก็ตามพลังทางจิตวิญญาณในร่างกายของเขาซ่อมแซมบาดแผลเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง และการซ่อมแซมแต่ละครั้งทำให้ร่างกายของเขามีความแข็งแกร่งอย่างก้าวกระโดด ที่สำคัญกว่านั้นพลังจิตของเฉินปิงก็ถูกทำให้อ่อนลงภายใต้การล้างบาปของเล่ยอเจีย เขารู้สึกถึงเจตจำนงของสวรรค์และโลกที่บรรจุอยู่ในฟ้าร้องและฟ้าผ่า ซึ่งเป็นพลังดั้งเดิมและบริสุทธิ์ ราวกับว่ามันเป็นเสียงเรียกที่ลึกที่สุดของธรรมชาติ เขาพยายามที่จะเข้าใจพลังนี้รู้สึกถึงความลึกลับที่อยู่ภายใน และปล่อยให้วิญญาณของเขาสะท้อนกับสวรรค์และโลก ด้วยเหตุนี้จึงบรรลุถึงสภาวะที่เหนือธรรมชาติ เมื่อเวลาผ่านไปความทุกข์ยากของฟ้าร้องก็ค่อยๆมาถึงจุดไคลแม็กซ์ สายฟ้าที่หนาพอๆกับมังกรยักษ์ตกลงมาจากท้องฟ้า และการโจมตีแต่ละครั้งก็เพียงพอที่จะทำลายเนินเขาได้ ร่างกายของเฉินปิงเดือดพล่านด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณ ราวกับว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวกับฟ้าร้องและสายฟ้าระหว่างสวรรค์และโลก เขาไม่เพียงแค่ป้องกันอย่างอดทนอีกต่อไป แต่ยังริเริ่มต่อสู้กับฟ้าร้องและฟ้าผ่าด้วยพลังแห่งสายฟ้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการควบคุมและประสิทธิภาพการต่อสู้ที่น่าทึ่ง ในที่สุดหลังจากเสียงคำรามอึกทึกสายฟ้าสุดท้ายก็สลายไปบนท้องฟ้า และเมฆฟ้าร้องก็สลายไปเผยให้เห็นท้องฟ้าแจ่มใสที่ไม่ได้เห็นมาเป็นเวลานาน บ้านที่เฉินปิงตั้งอยู่นั้นถูกทำให้เหลือเพียงขี้เถ้ามานานแล้ว และเขายืนอยู่ตรงนั้นด้วยเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่งและผมที่ไม่เรียบร้อย แต่ดวงตาของเขาสว่างขึ้นและลึกขึ้น ราวกับว่าเขาได้เจาะลึกความลึกลับของสวรรค์และโลกไปแล้ว ในขณะนี้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความเข้าใจในพลัง ชีวิตและสวรรค์และโลกเขารู้ว่านี่เป็นเพียงการเริ่มต้นใหม่และถนนข้างหน้ายังอีกยาวไกล บูม พร้อมกับเสียงคำรามอึกทึกออร่ารอบๆเฉินปิงก็ขยายออกไปราวกับว่ามันกำลังจะระเบิดไปทั่วโลก บทที่ 4636 เดา ทันใดนั้นพลังจิตที่ผันผวนในร่างกายก็มาบรรจบกัน แต่ความสงบและความลึกกลับแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของผู้มีอำนาจในอาณาจักรมหายาน ดวงตาของเฉินปิงส่องแสงแวววาวซึ่งเป็นความสุขและความมั่นใจหลังจากความก้าวหน้า เขารู้สึกถึงพลังที่พลุ่งพล่านในร่างกาย และรอยยิ้มอันพึงพอใจปรากฏบนริมฝีปากของเขา เขารู้ว่าในที่สุดเขาก็ได้เข้าสู่อาณาจักรมหายานแล้ว และความแข็งแกร่งของเขาก็ก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพ คุณเฉินปิงขอแสดงความยินดีที่ทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรมหายาน ไปเฉิงรีบเร่งทันทีและแสดงความยินดีกับเฉินปิง เฉินปิงบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรมหายาน มีเพียงไปเฉิงเท่านั้นที่รู้ว่าเฉินปิงนั้นยอดเยี่ยมแค่ไหนในเวลานี้ แม้ว่าเขาจะเป็นเพียงผู้ฝึกฝนขอบเขตมหายานระดับหนึ่ง แต่เฉินปิงจะไม่มีวันนับถือพระภิกษุระดับ 5 ระดับมหายานอย่างจริงจังในขณะนี้ ซิงเต้าหลงก็รีบก้าวไปข้างหน้าโดยไม่สามารถปกปิดความตื่นเต้นของเขาไว้ในใจได้ สหายลัทธิเต๋าเฉินความปั่นป่วนที่คุณเกิดจากการบุกเข้าไปในอาณาจักรมหายานนั้นมีชีวิตชีวายิ่งกว่าอาณาจักรอมตะเสียอีก ฉันแน่ใจว่าจะมีข่าวลือทั่วทั้งเมืองสัตว์ร้ายในไม่ช้ามีข่าวลือว่ามีใครบางคนในคฤหาสน์ซิงของเราได้บุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรอมตะ อัญประกาศคู่ ซิงดาวหลงรู้สึกตื่นเต้นมากในขณะนี้ ความก้าวหน้าของเฉินปิงในอาณาจักรมหายานนั้นเทียบได้กับอาณาจักรอมตะ หากสิ่งนี้ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดจะดีมากถ้ามีคนในคฤหาสน์ซิงของพวกเขาบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรอมตะ ด้วยวิธีนี้ไม่มีใครกล้าเสี่ยงกับคฤหาสน์ซิงของพวกเขา นายพลซิงล้อเล่นเขาเพิ่งบุกทะลวงอาณาจักรมหายาน เมื่อเทียบกับอาณาจักรอมตะมันก็ยังตามหลังอยู่มาก เฉินปิงพูดด้วยรอยยิ้มจางๆ เฉินปิงก็มีความสุขมากที่สามารถทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรมหายานได้ นายพลซิงฉันจะพานายเฉินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วค่อยซักให้ระหว่างทาง ไปเฉิงกล่าว ในเวลานี้เฉินปิงอยู่ในสภาพผ้าขี้ริ้วและดูเหมือนว่าเขาจะถูกฟ้าผ่า เขาจำเป็นต้องทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้นอย่างแน่นอน ไปเร็ว ซิงดาวหลงโบกมือแล้วกล่าวว่า เฉินปิงตามไปเฉิงเพื่อล้างตัว ในเวลานี้เมืองอสูรทั้งหมดระเบิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคฤหาสน์ของนายพลอีกสองคน เห็นได้ชัดว่าความทุกข์ยากจากฟ้าร้องนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์ซึ่งพิสูจน์ว่ามีใครบางคนในคฤหาสน์ซึ่งได้บุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ แต่อาณาจักรแบบไหนที่จะนำไปสู่ภัยพิบัติฟ้าร้องที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ นอกจากอาณาจักรแห่งความเป็นอมตะแล้ว ยังมีอาณาจักรอื่นใดอีกบ้าง ท่านแม่ทัพภัยพิบัติจากฟ้าร้องนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์ซึ่งจริงๆดูเหมือนว่ามีใครบางคนในคฤหาสน์ซึ่งได้บุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ ในคฤหาสน์ชิวผู้บัญชาการพูดกับชิวหวันชิง ฉันรู้แต่ภัยพิบัติสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้สามารถทะลวงผ่านอาณาจักรแบบไหนไปได้ มันไม่สามารถเป็นอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะได้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นซิ่งเต้าหลงก็อยู่ที่ระดับที่ 8 ของอาณาจักรมหายานเท่านั้น เขาจะบุกทะลวงอาณาจักรการเปลี่ยนแปลงอมตะได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร ชิวหวันชิงขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วพูด ท่านแม่ทัพเป็นไปได้ไหมที่ซิ่งเต้าหลงแอบเชิญแขกคนหนึ่ง มีแขกมากมายในคฤหาสน์ซิงจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีแขกจากอาณาจักรมหายานระดับ 9 ที่สามารถทะลุทะลวงเข้ามาได้ มีคนกล่าวไว้ เป็นไปไม่ได้อาณาจักรมหายานระดับ 9 จะเป็นแขกของซิงดาวหลงได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นมีพระภิกษุน้อยมากในเมืองอสูรทั้งหมด ซึ่งเป็นอาณาจักรมหายานระดับ 9 มิฉะนั้นพวกเราสามคนจะไม่สามารถกลายเป็นแม่ทัพสัตว์ร้าย พวกคุณจับตาดูคฤหาสน์ซิงและอย่ายั่วยุพวกเขาในตอนนี้เราจะวางแผนหลังจากที่ตัวเอ๋อไร้ขุดหินนางฟ้าได้เพียงพอแล้ว ชิวหวันชิงไม่เชื่อว่ามีใครบางคนในคฤหาสน์ซิงได้บุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรอมตะ นี่เป็นไปไม่ได้ เข้าใจแล้ว ผู้บัญชาการพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ในเวลาเดียวกันในพื้นที่ต้นไม้โบราณในคุกเจ้าเมืองกำลังมุ่งความสนใจไปที่การฝึกฝน แต่เขาก็ถูกปลุกให้ตื่นจากภัยพิบัติฟ้าร้องที่น่าสะพรึงกลัว มีคนเอาชนะความทุกข์ยากแล้วใช่ไหม ความทุกข์ยากจากฟ้าร้องที่สามารถรบกวนชิงซิ่วของข้า เป็นไปได้ไหมว่ามีคนทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรอมตะ เจ้าเมืองขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความสงสัยในสายตาของเขา เมืองอสูรถูกซ่อนไว้มานานนับพันปี เขารู้ดีว่าพระสงฆ์ในเมืองอสูรทั้งหมดอยู่ในระดับใด เป็นไปไม่ได้ที่พระภิกษุจะบุกเข้าสู่อาณาจักรอมตะได้เร็วขนาดนี้ แต่ภัยพิบัติจากฟ้าร้องเมื่อกี้นี้เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ภัยพิบัติฟ้าร้องธรรมดา แอลมันรบกวนการฝึกฝนของฉัน ถ้าเป็นภัยพิบัติฟ้าร้องของพระมหายานธรรมดาธรรมดาเขาคงไม่ถูกรบกวนเลย ดูเหมือนนะว่าเราต้องส่งคนไปตรวจสอบ เจ้าเมืองถอนหายใจเบาๆแล้วค่อยๆหลับตาลง